กรารนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
อืม อืมอืมเป็นเรื่องว่า
ค่ะค่ะ ค่ะแฟนคลับทางช่องว่าแสดงความยินดีน้ำปูนะคะ ปูเลขกับเขานะคะ ปูเน้นให้คักปัญญังค่ะล่างหกศูนย์ศูนย์หกนะคะกับเขาเนาะปูเนาะเลขวิ่งนะคะ ปูฟันให้ศูนย์เม็ดเดียวนะพี่น้อง เข่าเลยนะคะ ปูเกียบมันแตกสามปูเลขติดเท่าปู
หืม
เกียบพิษพิษสามแต้มหนึง
ตัวใด
ปูว่าเอาสองนะเด้ศูนย์หนึ่งหนึ่งหา
อืม
มันออกศูนย์หนึ่งสองนะปู
เอ๊ะตัว
เลขติดเนาะ
อืมมาสองตัวเลขติดครับ
มาสองตัวเลยเลขติด
ก็ถือว่าเลขปูเขาเนาะครับ FC เฮามาแสดงความยินดีน้ำปูลมไส้ครับ หลังวันหวยออกเฝ้าจำมาหาปู เพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อไปเด้อ FC เฮาครับเลขปูเขาเทั้งเลขวิ่งเทั้งเลขติดนะครับ เลขติดปูไหมาศูนย์หนึ่งห้าขาดสองตัวเดียว ถือว่ามามาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขาดอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นสองก็คือร้อยโอ้ยปูเสียดายมาโค้งสุดท้ายแล้วปูปูติดงานเนาะว่าปูสิยาก
โค้งสุดท้ายปูก็ให้ตัวเก่าคือเก่าปูบ่มีเปลี่ยนหรอก
บ่
เลขปูเลขปูสิ
แล้วหาปูวงกลมให้ย่างคักนี่นะ
กะคักวันนี้แล้วเนาะปูเน้นล่างให้ป่านนี้บ่ซื้อก็สิว่างได้แล้วเนาะปู
เน้นซ้ำได้อีกที
แล้ว
เดี๋ยวสั่นปูหมานบ่ค่ะ ปูได้หลายบ่ค่ะ
หืม
ปูหมานบ่
หาบกระตาหนึ่ง
วาด
ไปหาบเลย
บอกไปตามซ่อนให้ปู
เฮ้ย
คนถือน้ำลายบ่นี่ค่ะ ปู
ไปดีกูก็บอกคนเนี่ย
บุญบ้านปูกันบุญฮอตะแล้วปูก็บ่ประกาศใส่บักอะโลให้เพิ่นได้บ่ปู
บ่
06เด้อ60เด้อล่างก็บ่ว่าเลยบ่ค่ะ
ว่าประกาศเลยคนบ้านนี้กูจะก็เขาบอกเด็ก
ได้แตะปูติ
เด็กไปบอกให้มันได้ยัง
หาบกระตาหนึ่งปูเอาลอตเตอรี่มาโซ่แม่ค่ะหนูรู้ว่าปูถืออยู่นี่06
ไปถือว่าไว้โซ่ตายนี่ถือเลยกะโซ่นี่
โซ่ตัวปูถือเนาะนั่น
ไปดิน
เสียง
เอกชนโซ่บ่ได้เอกชนโซ่ได้แต่รัฐบาล
ถือเลยเลย
ปกติปูเฮ็ดให้ต่องวดเนาะปูก็จั่นมาแล้วแหล้วค่ะ ปกติ
บ้า
แม่นตลอดคันคันโทรมาหาปูปูก็สิ
เอาหัวที่ไปไล่เงินไล่เข้าลงมานี่
โอ้
ท่านได้เฮ็ดอิหยังอันนี้ว่าพูดถึงเลขลูกก็เลยเบิ่ง
เออ
ถืออีหลี
ก็ได้ถึงอีหลี
โอ้ได้ตังหาบกับตาหนึ่ง
ก็ต้องหาไปตั้ง
ปาดตอนซ่อนแต่ปู
หาโทษกันหกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าได้บ่หาไปตั้งหนึ่ง
อะไรไหมเนี่ย
ฟังหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกเก้าห้าเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เนี่ย บอกบอกปูคือว่าซื้อกลับน้ำเด้อคือว่าจั่งซี้สะปู
น่ะ
เอาเขาฟังได้ไหมล่ะ
ศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์
โอ้
หกเก้าห้าเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวศูนย์หกศูนย์
นั่น
เก้าห้าเก้าหกเนี่ย
เจ็ด โอ้หมันอยู่
เออฟังกันกัน
คนบ่ครับ
ฟังบ่คักเนาะปู
อืม
เอายอดเขาตั้งนี้นั่นยอดเขามา
ยอดพระป้าได้หลายปานใดปู
สามหกเก้า
อืม
สามหกเก้า
นะเอายอดพระป่าดิละก่อนปู ยอดพระป่าวัดกู่แก้ว
อ๋ออันนั้นอันเขาก็บอกด้วยทันบาทเขาก็ว่าคุณถือเงินก็บ่ไปถึงเงินบ่ได้บ่
ว่ามันเป็นงวดบ่เนี่ยครับ
งวดที่ผ่านมา
เอามันก็ว่าถือกูบัดนี้มันตัวเขาตัวสั่น
ว่าก็ว่าท่อมันกดใส่กดว่า
กดใส่งวดว่ากดใส่งวดสองพฤษภาครับ
ตัวนี้มันใส่มา
เออ
มันก็ถือตัว
มันเลยถืออยู่งวดสองพฤษภา
อ่า
อันนี้เป็นงวดสิบหก
ว่าถือใกล้
อีกอ่าว่าพฤษภา
ติดลมว่าถือใกล้ติดลม
เอาพี่น้องก็รอติดตามในโครงต่อไปนะคะ
ให้มืออื่นมือเฮือก่อน
ค่ะ
มืออื่นก่อนมื้อแลงเสียให้
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ปูมาแสดงความยินดีน้ำซื่อๆค่ะ
เอานี่อันนี้นี่ลงไอ้เพิ่นลงนั่นนี่
อืม
อืมเอา
อืม
เอาเออ
เดะ
เอาลง เอาไทย
ไปได้ละมอม
มอมศูนย์หกนะคะสองใบพี่น้อง ได้ตั้งว่าสี่แสน
อืม หาบกระตัง
<laughs> กระตาหนึ่งเนาะปูเนาะ
โอ้
ลอตเตอรี่นะคะ พี่น้องศูนย์หกนะคะ
ตรวจกันบ่วัดว่าไหวที่เย็นนี่อยู่อันน้ำละวัดนี่
โอ้ ตรวจกันว่าหวาดว่าไหวบ่ปู
บ่ลูกลูกศิษย์ลูกหานี่
โอ้แสดงว่าได้กันหลายเนาะปู
ว่าลูกศิษย์ลูกหานี่บ่ถือเสาหัว
ป้าดบ่ถือแต่เสาหัวเอาพี่น้อง
กับยูทูบเบอร์บอกปูกับยูทูบเบอร์
หึ
โอ้ยนายนายนาย
หา แม่นบ่
เอาพี่น้องเดี๋ยวเขาจังมาตามน้ำปูใหม่นะคะปูว่าอีกสองวันนะคะเนาะอันนี้ก็พาพี่น้องมาแสดงความยินดีน้ำปูนะคะกับปูเน้นให้คักพี่เด้อพี่น้องค่ะเน้นให้ล่างอีกเนาะคะเนอกก็ออกล่างนะคะจังมาเอานะคะ
นี่ครับ
อืมเอา
แล้วก็เลขติดปูนะครับ
เพราะว่าปูอยากงานเนาะพี่น้องปูพึ่งแล้วงานนะคะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ทางวัดนะคะ เนาะ
งานประจำปี
ปูกับพึ่งไปนับยอดพระป้าแล้วนะคะ
เดือนหกเพลง
พี่น้อง ปูว่าเดี๋ยวมื้อแรงปูจังสิเฮ็ดให้นะคะ เพราะว่ามาแสดงความยินดีน้ำปูนะคะล้างหวยออกนะคะ เนาะ
ยอดประปาลงตัวใดก็ปู
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สามหกเก้ายอดประปาที่ปู
อืมสามหกเก้าเอาไว้ลงให้งวดใหม่ในเด้อปูสามหกเก้าพอจะนับแล้ววันหนึ่งบ่ปูเอาพี่น้อง ยอดผาป่าสามหกเก้าว่าสันปูว่าอ่ะ
ยังเอา
ค่ะปูว่าจังเอานะคะ เนาะอันนี้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งว่าเลขปูกับเขาเด้อค่ะ
ใจ
พี่น้องคะผู้ใดตามเลขปูลมไส้กับสีโศกสีมาน้ำปูอยู่นะคะเนาะปูว่าบ่ถือแต่เสาหัวว่าสันปูว่า
ใจเย็น
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้กันหมดเนาะพี่น้องปูว่าปูก็ได้จังว่าหาบกับตาหนึงพี่น้องคะได้หลายคักค่ะ
เอาแม่นของมันพูดนี่มันของมันมีบ่ล่ะ
มีล่ะเนาะปู
แม่นบ่ว่ามันไปเขียนเอาชื่อบ่
เอ้ยเอามาโซ่แม่สันปูเอาสมมุติปูมากลางแม่ปู
อืมให้ FC เบิ่ง
ภาษาของผู้เขียนนี่คือศูนย์หก
เอาปูหันตัวบอกหนูเขียนหกศูนย์ใช่เขียนกลับกันบอก
อืม
เป็นกับกันที่
นี่ดีติปู
เขียนดีๆบอกปู
ไปกันเดียวกันนะ
โอ้ยบอล่ะคือปูกับตัวหนู
อ๋อ นี่ครับ
อันนี้ของปูนะคะอันนี้คือของปูนะคะ
ตัวเลขของปูครับ
กูก็บอกว่าวิ่งศูนย์
ค่ะ
กับหนึ่งมันก็มาหนึ่งมาศูนย์หนึ่งบนศูนย์ล่างเดี๋ยวเนาะ
ค่ะ
เขียนตรงไหนสินะอันนี้จะแค่ตอนมันบอกศูนย์หนึ่งห้า
อืม
โอ้ยเคยออกเด้อค่ะเลขติดปูนั่นเคยออกสามตูเด้อ
อืมก็ถือว่าเลขติดนี่มาสองตัวเลยนะครับนี่
เออนั่นแหละอืม
FC เฮาเบิ่งเอาเด้อครับนี่ ปูก็วงกลมให้พร้อม เออซื้อเลขบ่กลับมาก็ตับแตกนั่นล่ะ FC เฮา
ปูบอกอยู่นะคะว่าให้กลับเอานะคะ
ผู้บอกเขาแล้วว่าให้กลับน้ำให้กลับน้ำเนาะครับเนาะถ้าผู้ติดตามผู้ใดติดตาม FC เฮาติดตาม อันตัวเลขของปูลมไส้เฮานี่ครับ เลขติดปูก็มาสองตัวเลยนะครับ เลขวิ่งก็มาศูนย์
ค่ะปูฟันศูนย์
แล้วก็ล่าง หกศูนย์ก็เข้านะครับ
ค่ะ ปูว่าอีกสองวันนะคะค่อย
ใช่เลย
อีกสองวันครับอันนี้ทั้งช่องเฮามาแสดงความยินดีน้ำปูนะครับอืมเลขปูเฮาเข่า
มาเอานะคะเนาะ ค่ะปู ค่ะบ่ถือแต่เสาหัว
บ่ว่าสิเป็นเลขติด เอ่อบ่ถึกแตะเสาหัวกับยูทูบเบอร์ปูว่า
<laughs>
หรือว่าจังซั่น
แม่นอยู่ปู
อันนั้นเขาอัน
หนูก็บ่เอาอีหลีล่ะ
อันสมมุติเขาบ่เอิ้นแนวอื่นนั่นน่ะ
<laughs> มาถึงแต่เสาหัวกับยูทูบเบอร์อีกละปูเอาค่ะการอติดตามกันนะคะ อีกสองมือเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะคะ มาตามเอาน้ำปูโขงตองหวดนะคะ
ครับ
คันอย่างนั้นคันต้องหมดแล้วเด็กติดไปพิจารณา
โอ้ปูเสียวเลขติดให้อยู่ค่ะ พี่น้องคะให้ไปพิจารณาว่าสั่นพิเศษแล้วค่ะ พี่น้องคะ
บ่ต้องกลับเด้อเออ
เลขติดไปก่อนนะคะเนาะ
งวดสิมา
เลขติดหกเจ็ดแปด
อืม ครับเหมือนมากเนาะครับเนาะ
ปล่อยเลขติดต่องวดเลยนะคะ
เอาเลขติดไปก่อน
นั่นวงให้พร้อมแล้วบัดเอาปล่อยต่องวดแล้วนะคะ
ปล่อยเลขติดไปก่อน
เลขติด
อืมอืมทุกมันนี่
ปากกาเหมือนบอกปู
อืม
เอาอัน อันเมจิอันนุชที่ไม่ให้ปูไปใส่คือบ่วง
เอาไปนั่นคือกับผาปลาพอดีพอดีหก
โอ้
อื
เอามา
หกเก่า เอาให้แล้วคู่หนึ่งหกเก่าพี่น้องคะปล่อยต่องวดแล้วนะคะ
ม
นั่นโอ้ยเย็นคักเนาะ
เป็นสี่เลยปูคือว่าสิว่าให้เอาพี่น้องว่าไปเว่ามาปูกับใจอ่อน
อดอดบ่ได้
โอดบ่ได้ย่าน FC บ่ได้ไปหาซื้อ
เอาของวันนั้นเบิ่งรางวัลที่หนึ่งเนาะรางวัลที่หนึ่งดอกตัวแน่มันออกยังอ่ะหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองค่ะปู
นั่นมันก็เลยหนึ่งก็หาไปเลย
มันมาเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละปูนี่เลขติดปูนี่ครับเก้าสิบห้าเดี๋ยวห้าเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเป็นเป็นสอง
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนบ่
ครับหนึ่งมิถุนา
จะสิเรื่อง
หนึ่งนย
ใบที่เหรอ
ก็ เลขติดนะคะ เลขติดปูมาสองโตวนะคะ
ใบไว้
อันนี้ปูให้ตองวดแล้วก็ให้ ให้ไปคู่หนึ่งก่อนนะคะ เนาะ
ใบให้คือใบไว้
ตัวนี้ละปู
หึ
ตัวใบนี่ละค่ะ
คือ
หกเก้าผลปล่อยต่องวดเม็ดเดียว โอ้ยคักขนาดหกเก้าเนาะปู
เดี๋ยวทำแล้ว
วงวงยังไงเด้อ
เลขติดปูวงแล้วเด้อค่ะ พี่น้องคะอาปูนับลอตเตอรี่ว่าหันแล้วอยู่พี่น้องว่าแม่นได้เป็นร้อยใบคุณบุ
อืม
เต็มกำมือพี่น้องศูนย์หก
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮานะครับอืมมือนี้มาแสดง
อ้วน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 
ความดีใจน้ำปูลมไส้ปูให้เลขติดไปพิจารณาก่อนต่อหวดนะครับ
พูดต้องอ้วนเนาะ
หกเจ็ดแปด
เมียนอยู่ปู
นี่แล้ว
แล้วก็ปูให้ไปพิจารณาอีกหกเก้านะครับ
สองศูนย์หนึ่งเพิ่น
อืม
งวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้าที่จะถึงนะครับ ทางสองเฮามาแสดงความยินดีน้ำปูนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาปูก็ได้หลายว่าซั่นบ่ได้แต่ยูทูบเบอร์
กับเสาหัวเอาสั่นพี่น้อง
กับเสาหัวปูว่า เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
อะ
เลขติดปูให้แล้วเด้อ
ให้ต่อหวดคู่หนึงนะคะ
ให้ต่องวดเลยนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามาถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้กับทีมงานในเด้อค่ะ พี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ออกไปหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดมาฝาก.